ก็เรียกว่ามืดบอด พลังนี้ก็ส่งไปให้เธอ เธอจะมีแต่ปัญหา คราวนี้ถ้าเขาไปคนหนึ่งแล้ว พลังไอ้ความมืดบอดก็จะลดน้อยถอยลง ใช่ไหม บุญเก่าเธออาจจะมีมันอาจจะมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น คือถ้าไปมั่วไปหมดมันไม่มีทางออก มันต้องแก้ไปทีละจุดก่อน เข้าใจยัง แล้วเดี๋ยวพอทางนี้เขาไม่เกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมก็เหลือไอ้พวกสัตว์ของ
ของพ่ออะ
ที่เธอไปเกี่ยวข้อง ก็ทยอยใช้เข้าไป ใช้เข้าไป ใช้เข้าไป เขาดีไม่ดี เธอก็อย่าไปหวัง แต่ว่าเธอได้ใช้ไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ ถ้ามีวิญญาณที่อยู่ในนั้นน่ะ เขาได้รับบุญ เช่น วิญญาณเต่าที่มันเจ็บปวดใช่ไหม เราให้บุญมัน มันก็จะหายเจ็บหายปวด มันเหมือนเรารักษาวิญญาณด้วย พอมันหายเจ็บหายปวด ไอ้วิญญาณที่มันอยู่ในตัวแฟนเธอ มันไม่ส่งความเจ็บปวดมา ไม่ส่งอาการออกมา แฟนเธอมันก็จะฟื้นก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่า วิญญาณก็ ป่วยเจ็บเหมือนกับคน วิญญาณที่ยังไม่ได้รับการรักษา และไปอยู่ในตัวคน คนก็จะผุพองเน่าแบบนี้แหละ เข้าใจป่ะ เพราะเธอก็จึงต้องพยายามทยอยให้ไป ได้มากได้น้อยไม่รู้ให้มันไป เดี๋ยวไอ้เต่าพวกนี้ไอ้พวกสัตว์พวกเนี้ยมันหายเจ็บหายปวด มันหายทรมาน หายพิกลพิการ หายจากการเป็นบาดแผลไอ้นี่มันก็จะค่อยๆดีขึ้น ค่อยดีขึ้น ก็เท่าที่ทำได้ รักษาวิญญาณด้วย คือที่ให้ทำเพราะว่าสงสารวิญญาณ วิญญาณมันก็ยังเจ็บปวดอยู่ เหมือนไงผู้หญิง หรือว่าคนที่มันตายคอขาดอะ ที่ผู้หญิงที่มันผูกคอเนี่ย พอทุกวันโกนวันพระมันก็จะมาร้องโหยหวนเพราะมันเจ็บมันปวด ให้คนที่คอขาดเนี่ยมันเดินไปไหนมันก็จะเดินหิ้วคอมันไปด้วย ก็ถึงต้องมาต่อคอให้มัน ต่อคอมันก็ถึงกลายเป็นวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ และถ้าเผื่อมันมีบุญมันก็จะพัฒนาการต่อไป อันนี้วิญญาณเนี่ยของสัตว์เนี่ย มันป่วยมากมันไปอยู่ในตัวผัวเธอ ผัวเธอก็เลยงอกแงกงอกแงกงี้แหละ เข้าใจยัง ก็ทำไป60 วัน อ้าว
เนี่ยเขาพูดไม่รู้อ่ะ
เขาว่าไง
เขาหนูยังฟังเขาไม่ออกอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนถือศีลแปดอยากให้เขาถือศีลแปดหรือเปล่าอะไรยังไงประมาณนั้น
ก็ไปถือที่บ้านต้องถืออยู่แล้ว ถือที่บ้านก็ได้ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีใครดูแล
ในห้องก็ได้ในไหนก็ได้
ถือดี ถือได้ ไม่มีปัญหาหรอก อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ
แล้วเขาชอบอ่ะเขาชอบ
ในห้องในบ้านได้ใช่ไหมครับ
ที่ไหนก็ถือได้ ให้เขาทำไป อย่างน้อยๆ
แล้วหลวงพ่อ หนูไม่
เธออย่าเพิ่งไปหงุดหงิดกับมันเลย
ได้อะไรนะคือเขาอะชอบถอดกางเกงนอนชอบแก้ผ้าชอบแก้ผ้า
ชอบอะไรนะ
ทอดแก้ผ้านอนครับ
นอน
ก็ให้เขาอยู่ใน เพราะว่า เข้าใจไหมว่า เวลาที่เขาจะฆ่าไอ้พวกนี้เขาก็ต้องลอกออกมาจาก
หนู ถึงงง
ไอ้กระดองอ่ะ <laughs> มันก็ต้องดึงออกมา มันไม่มีเสื้อผ้าใส่หรอกตอนนั้น เขาเป็นเวรกรรมไงเขานอนใส่อะไรไม่ได้มันมีคนหนึ่งอ่ะ
หนูถึงได้งงไง
เวลามาฟังธรรมที่นี่นะเขานั่งฟังกันไอ้นี่ต้องนอนบิดเลื้อยไปเลื้อยมากรรมมันอ่ะ เธอก็ ไปจัดห้องจัดบ้านให้เขาอยู่ไป
ก็ให้เขาอยู่ห้องพิเศษเลยห้องเดียวของเขาเลย
ใช่แล้วเธอก็อย่าไปยุ่งเขา
ไม่ยุ่งแต่เขาชอบร้องดังๆหนูก็ต้องออกมาดู
เขาเจ็บเธอต้องเข้าใจไหมว่าไอ้เต่ามันเจ็บ มันร้องมันโหยหวนออกมาเขาก็ต้องอาศัยร่างนี้เพื่อจะระบายความเจ็บปวดมา เธอฟังให้ดีนะเธอต้องเข้าใจว่าวิญญาณเต่าอยู่ในตัวแฟนเธอ ถึงวันเวลาวันพระวันโกนมันจะออกอาการแบบรุนแรง
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นก็คือเขาเจ็บเขาจะส่งเสียงเขาทรมาน อันนี้ก็ร่วมเจ็บไปกับเขาด้วย ถ้าเธอจะคิดจะมาแก้เธอก็อย่าไปหนักใจเธอก็ถือว่ากรรมก็คือกรรมเธอก็ทำดีที่สุดแล้วก็ไปจัดการให้เขาทำให้เขาถือศีลไหว้พระไป เท่าที่จะทำได้นั่นแหละ เข้าใจป่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีทางออกไง ไม่งั้นชาติหน้าก็ต้องไปชดใช้กรรมกันต่อ ตอนนี้เขายังมีลมหายใจเขาทำได้แค่ไหนก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้ทำ
ไปได้หรือยังคะ
อืม
แต่ได้ละ
ไปแล้วนะคะ
โอเคครบทุกอย่างแล้วไอ้เต่ามันเอาอะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เต่าเหรอคะ เอาปล่อยเต่า10 ตัวค่ะ
เอาอะไรนะ
10 ตัวเจ้า
เต่า 10ตัวเจ้าค่ะ
เต่า10 ตัว
ค่ะเต่า 10
ปล่อยเต่า 10 ตัว
ทำได้เปล่ามีเงินหรือเปล่า
ทำได้ค่ะพอไหวอยู่ไม่มีก็ต้องหาแล้วค่ะ
เต่าหลวงตา
ปอน
ต้องมีพระพุทธรูป1 องค์ค่ะ
พระพุทธรูป1 องค์เต่า10 ตัว
มีผ้าไตร1 ชุดค่ะ
พระไตร1 ชุดค่อยๆทยอยทำก็ได้
แล้วก็มี ชุดขาว2 ชุด
ชุดขาวอีก2 ชุด
สังฆทานที่เป็นผักเยอะๆ1 ชุดค่ะ
จดไปตามนี้เอาเท่าที่เธอไหว ไปทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาทำที่นี่
5 ถึง 9 นิ้ว
ไปทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องทำที่นี่
5 ถึง 9นิ้วเท่าไหร่ก็ได้
เข้าใจเปล่า พร้อมก็ทำทยอยทำก็ได้
แล้วหนูจะได้ไปเกิดเหรอคะหลวงตา
ของเธอมันทำได้แล้วไงเขามาจัดการให้เธอก่อนไง25 วัน
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นเรื่องเต่าแล้วเธออย่าไปยุ่งเขา
ไม่ยุ่ง
นั่นแหละแต่เธอก็อธิบายให้เขาฟังว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ
ก็แค่นี้เอง เขาก็จะมี2 คดี2 บัญชี
ค่ะ
เพราะว่าบัญชีเด็กออกไปจบปั๊บ
ค่ะให้หนูไปเกิดก่อนนะหลวงตาเนาะ
นั่นแหละก็แยกย้ายกันไป
หนูไปกับกุมารนะ
ก็เธอกับกุมารก็ไปก่อนไงแล้วเต่าเขาก็ค่อยทยอยไปคนในบ้านก็ช่วยกัน
ค่ะ
อุทิศผลบุญให้เขาไปเข้าใจป่ะตัวเขาก็ต้องทำด้วยมันก็จะดีขึ้น นี่คือกรรม มันไม่มีใครทำหรอก แต่ว่าเมื่อเรารู้แล้ว อย่างน้อยๆก็แก้ไปแก้ได้นิดแก้ได้หน่อยก็แก้ไปดีกว่าไม่แก้อะไรเลย ตามนี้
การงานการเงินก็แย่เลยค่ะ
ไม่ต้องไปพูดหรอกเธอมีชีวิตอยู่ก็บุญแล้ว
ไม่เป็นไร แก้ไปถ้ามันดีมันก็จะดีขึ้นเอง
อย่าไปบ่นแล้วอย่าไปกุ้มใจเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว
แต่หนูจะตายก่อนคนป่วย
เอานั่นแหละไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกลัวตายทุกคนช้าเร็วอย่าไปคิดอะไรมากตามนี้ เข้าใจเปล่ามีโอกาสทำดีทำไปก่อน ถือศีลไป เยี่ยหลวงพ่อยังไปทะเลาะกับเทวดาเลยคิดดูดิ มันก็ไม่ยอมบอกไม่ได้ไม่ยอม ต้องช่วยกันไป
เพราะที่จริงมันไม่ได้มันเป็นผิดกฎ
ไม่มีหรอกเพราะว่าใครทำก็ต้องแก้ไงแต่ครั้นี้เราเป็นเมียเป็นลูกก็แก้ไปก่อน อ่ะตามนี้บ๊ายบาย
จ้าหลวงตา
โชคดี
ลาหลวงตาก่อนนะคะ
พระพุทธรูปทำสังฆทาน
บ๊ายบาย สาธุ
ผ้าไตรพระพุทธรูปสังฆทานชุดขาวเอามาทำสังฆทานครับ
ขอบคุณท่านเทวดา การเวลามาสุดท้ายแล้วอนุโมทนายินดีด้วยขอบารมีเต็มเปี่ยมให้ได้บรรลุธรรมด้วยเถิด
สาธ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยแล้วแหละนะถึงการต้องจากลากล่าวลาก่อนนั่นแล
ุ
บัดนี้ท่านเอ๋ยพวกข้าเลยเหล่าเทวดาหนอขอลาท่านไปก่อนพอคราวหน้าหนอมาสร้างกุศลแล
สาธุเทวดาจงเจริญ เรียบร้อย
อันไหนไม่เข้าใจถาม
เธอเกี่ยวอะไรด้วย
ค่ะหนูเป็นสะใภ้หนูจะมาขอยาหอมให้ป้าทานค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ยาหอมเป็นสะใภ้
เขาเป็นสไปซ์เขาจะมาขอยาหอม
อยากให้แก
ยาหอม
อ่ะ
ยาหอมเอาไปให้ป้าให้พ่อครับทาน
ยาหอม ให้แกนอนหลับ
ไปไปไปเธอกินเองเหรอ
สบายหนูไม่หนูให้ป้า
เอาไปกิน
ค่ะ อุ้ยอุ้ย
แบมือ
แบมือ
สาธุไม่ได้